สวัสดีครับ พบกับออสพบกับรถสวยเท่านั้นครับ ผมออสรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยครับ ขอนำเสนอคันนี้เลย รถ FORD FIESTA 1.5 S Sport Hatchback 5 ประตูปี 2013 ราคาย่อมเยาครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอนที่เขาเป็นป้ายแดงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ราคาป้ายแดง 699,000 บาทครับ ราคาสูงมากเลยในตอนป้ายแดงมาดูกันครับว่ามีอะไรดีบ้างครับ ตัวนี้ครับรูปทรงสวยครับ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับ ภายในก็เป็นสไตล์ของ Ford ครับ ก็กุญแจรีโมท แล้วก็ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบสั่งการด้วยเสียงครับ อันนี้มาพร้อมกับสีส้ม เป็นรถสีโทนเข้มที่ผมก็ชอบครับ เวลาไปจอดรถที่ไหนก็หารถได้ง่ายดี ตัวผมเองเกิดวันพฤหัสด้วย ก็ชอบสีส้มเป็นพิเศษก็เป็นสีที่ชอบเลย คันนี้ภายในก็ค่อนข้างกว้างวางของได้ แล้วก็น็อตสวยไม่มีขยับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียว ออกห้างป้ายแดง ดูแลเช็คระยะเข้าศูนย์ดูแลอย่างดีโดยตลอด เจ้าของเก่ามีเพียงแค่แต่งรองเท้าใหม่ครับ ได้รองเท้าเบอร์ 15 มา สีน้ำตาลไหมสวยครับ เข้ากับตัวรถดี เลขไมล์รถวิ่งน้อยมาก วิ่งจนงงเลย ถ้าไม่เป็นรถมือเดียวไม่ซื้อกับเจ้าของด้วยตัวเองเนี่ยแทบไม่เชื่อเลย แต่พอมาเห็นรถเนี่ย เรียกว่าไม่เชื่อต้องเชื่อครับ ทั้งสภาพรถสวยมาก เลขไมล์เพียง 57,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ รถสภาพสดมาก ใครเจอตัวนี้ราคาหลักหมื่นระวังนะ ค่าซ่อมแพง ถ้าไม่ได้รถสมบูรณ์เนี่ยถูกเท่าไหร่ก็อย่าไปซื้อ คันนี้รถสมบูรณ์มาก ตัวนี้ครับ นี่ เครื่องสวยใสๆ วิธีดูฟอร์ดอะต้องระวังหม้อน้ำอะ ถ้ามันออกแดงๆขุ่นๆเนี่ย นั่นแหละให้ระวังไว้เลยว่ารถพวกนี้ก็คืออาจจะเคยมีปัญหาเรื่องความร้อนน้ำดัน รถฟอร์ดถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยซื้อไม่ได้เลยใช่ว่าเล่นไม่ได้ รถที่เคยเปิดฝาคือเล่นไม่ได้ อันนี้ฝากระโปรงหน้าไม่ขยับ ฝากระโปรงหน้าไม่ขยับหมายความว่ารถไม่เคยชน ไม่เคยถอดฝากระโปรงทำสี ไม่เคยยกเครื่องยนต์ออกมาหรือออกมาทำนั่นหมายความว่าเดิมสุดๆ คันนี้ครับมาพร้อมกับทะเบียน ก็เลขค่อนข้างสวยด้วย 2 ไก่จาน 4966 ครับ คันนี้ราคา 129,000 บาท สภาพผมใช้ว่านางฟ้าก็ไม่ได้เหมือนกันสภาพป้ายแดงรถวิ่ง 57,000 กิโล Book service กุญแจสำรองครบเพิ่งได้มามีคันเดียวเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยครับ ช้าระวังจองไม่ทัน โอเค ขอฝากคันนี้ไว้ในอกในใจครับ ของผู้ที่หารถอยู่ สวัสดีครับ